มี A B C นะครับนารูโตะเป็น A ซาสึเกะเป็น B แล้วก็คาคาชิเป็น C นะครับแล้วก็รางวัลอื่นๆนะเล่าให้ฟังว่ากล่องแรกอ่ะมันถูกเหมาไปแล้ว กล่อง2อ่ะเหลือกล่องสุดท้ายของที่ร้านนะตอนนี้ไม่รู้เขาจะมีเพิ่มหรือเปล่า
ผมยังไม่แกะนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆเพื่อนๆคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ
BoomSteiger
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับช่อง BoomSteiger นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นมานะก็คือพอดี Ichiban Kuji เข้าไทยใช่ไหมแล้วผมพอดีมาเข้าห้างพอดีก็เลยมาสุ่มนะครับเป็นอันนี้ Ichiban Kuji ของนารูโตะนะครับคือในตัวนี้นั่นเอง นะก็มี A B C นะครับนารูโตะเป็น A ซาสึเกะเป็น B แล้วก็คาคาชิเป็น C นะครับแล้วก็รางวัลอื่นๆนะ ลองสักใบหนึ่งนะครับก็คือราคาสุ่มละ420 บาทนะครับรางวัลก็ตามที่บอกไปแล้วก็ ผมสุ่มไปหนึ่งสุ่มนะครับนี่อันนี้คือใบเสร็จเห็นไหม420 บาทนะครับปรากฏว่า ได้รางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลนะก็คือรางวัล B นั่นเองนะครับนี่ รางวัลใหญ่เป็นรางวัล B นะครับตัวซาสึเกะ Ichiban Kuji นะครับรางวัล B ได้รางวัล B เฉยเลยเพื่อนเปิดกล่องหนึ่งแล้วก็มีเปิดประสบการณ์ใหม่ผมก็คือพนักงานเขาพอได้รางวัล B เขาก็จะสั่นกระดิ่งนะคนก็มองกันทั่วร้านเลยแล้วก็ แม่งเพิ่งแกะกล่องใหม่เลยครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาบอกว่าเล่าให้ฟังว่ากล่องแรกอ่ะมันถูกเหมาไปแล้ว กล่องสองอ่ะเหลือกล่องสุดท้ายของที่ร้านนะตอนนี้ไม่รู้เขาจะมีเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็ผม เปิดซิงเลยปรากฏว่าแกะแล้วก็ได้รางวัล B เป็นซาสึเกะนะครับแล้วก็ อธิบายฟังนิดนึงครับตัวซาสึเกะรางวัล Ichiban Kuji B อันนี้นะครับก็จะมีลุ้นอีกทีหนึ่งระหว่าง เนตรวงแหวนสังสาระ แล้วก็ตาธรรมดานะครับก็คือต้องลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากจะไปสุ่มกันดูก็ลองไปสุ่มกันได้ตามทั่วประเทศเลยนะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นกันเยอะแล้วสำหรับแฟนๆนารูโตะก็ จะบอกว่ามันไม่ค่อยมีให้สุ่มอ่ะน้อยมากๆนะครับมันจะมีวันพีซมีดาวดราก้อนบอลเยอะมากแต่ว่านารูโตะนี่ไม่ค่อยมียิ่งเป็นภาคชิปปุเดนอ่ะ ภาควายุสลาตันใช่ไหมก็แบบไม่ค่อยมีให้สุ่มนะเพื่อนที่เป็นแฟนนารูโตะก็ ไปสุ่มกันได้นะแล้วก็อาจจะโชคดีเหมือนผมก็ได้นะที่จะได้รางวัลใหญ่โดย1ใบเท่านั้นแล้วก็เล่นกันสนุกๆนะอย่าไปคิดว่าแบบโหดในขนาดนั้นจะเอารางวัลใหญ่ให้ได้อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้คาดหวังสุดท้ายมันก็ได้นะครับพนักงานดูแล้วดูอีกเลยครับตอนดูใบว่าได้รางวัลบีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแกะไอตัว ซาสึเกะอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนอีกทีหนึ่งสุ่มแล้วสุ่มอีก <laughs> ก็ไปดูกันครับ
หลังจากที่เราพูดกันไปต้นคลิปนะเรื่อง Ichiban Kuji นะครับเพื่อนที่อยากจะไป สุ่มตามกันจริงๆมันมีหลายที่มากเลยนะก็จะมีร้านแบบตามห้างในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดน่าจะมีหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับจังหวัดใหญ่ๆอะไรแบบนี้เนาะผมคิดว่าตัว งานจับฉลาก Ichiban Kuji ตัวนี้ของนารูโตะค่อนข้างเป็นที่ต้องการของเพื่อนๆหลายๆคนที่นึกถึงว่ามันนานๆทีมันจะมีให้สุ่มอย่างตัวเนี้ยไอชิปปูเดนอันเนี้ยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเคยมีมาก่อนไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นครบรอบ20 ปีของนารูโตะพอดีนะครับแอนิเมชันหรือว่ามังงะ20 ปีนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัว Ichiban Kuji อันนี้มันมีถ้าตามร้านทั่วไปมันจะมีแจกอันนี้ด้วยนะครับเป็นโปสการ์ดนะครับนี่เป็น ของรางวัลต่างๆนะครับเหมือนที่ผมให้ดูไปในต้นคลิปนะครับนี่แบบนี้ เขาแจกฟรีนะถ้ามันไม่มีก็ลองไปถามตามร้านดูได้นะเผื่อเพื่อนๆอยากจะเก็บด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นซาสึเกะรางวัล B ที่ผมพูดไปต้นคลิปที่จับฉลากก็คือจับแต่แค่รางวัลเดียวได้มาเลยนะครับก็คือตัวนี้ซาสึเกะรางวัล B นะครับแต่ว่าเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ตัวตาสังสาระกับเนตรวงแหวนหรือเวอร์ชันที่เป็นตาธรรมดานะครับแต่ถ้าผมเลือกได้ผมเวอร์ชันที่เป็นสังสาระกับเนตรวงแหวนถ้าจะเก็บตัวเดียวผมว่าตัวนั้นคือเวอร์ชันล้าที่สุดของ ซาสึเกะในภาคชิปปูเดนนะครับเพราะนารูโตะเป็นร่างเสียแล้วอะไรแบบนี้ตัวนี้ก็เป็นซาสึเกะร่างเทพเหมือนกันนะครับ เป็นยี่ห้อบันไดนะครับนี่แบบนี้ตอนแรกผมคิดว่า Ichiban Kuji เนี่ยคือมองมันผ่านผมเห็นนึกว่ามันคือบันซิโต้นะมันไม่ใช่นะแล้วก็สัญลักษณ์ นารูโตะชิปปูเดนแล้วก็ครบรอบ 20 ปีนารูโตะพอดีแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่ามันเคยมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างตัวพวก นารูโตะราคาก็ยังสูงอยู่นะในไทยน่าจะ 5-6,000 บาทตอนที่ญี่ปุ่นเข้าใหม่ๆก็หลักหมื่นเหมือนกันนะครับเพราะว่างานมันค่อนข้างดีนะก็ถ้าจะแบบจะเก็บครบคู่ๆนะผมว่าก็โอเคนะดีกว่าไปเก็บงาน recast งานจีนอะไรที่มันราคามันก็ไม่ได้ถูกนะ Ichiban Kuji นี่ก็ค่อนข้างเหมาะนะครับเฉพาะคลิปนี้ผมก็จะมาแกะให้ดูว่าผมจะได้เวอร์ชันไหนนะครับถ้าอยากจะดูรีวิวเต็มๆเดี๋ยวไว้ดูคลิปถัดไปแล้วกันถ้าอยากจะดูไวๆก็คอมเมนต์ไว้ว่าอยากดูแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะแทรกคลิปอื่นๆมาให้เพื่อนๆดูนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้เวอร์ชันไหนจริงๆผมอยากได้เวอร์ชันที่เป็นสังสาระกับเนตรวงแหวนมากกว่านะคงเก็บตัวเดียวถ้าเป็นสังสาระกับเนตรวงแหวนก็คงคิดว่าอาจจะเป็นเวอร์ชันจบๆได้อะไรแบบนี้เนาะ ก็อันนี้คือแกะมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่นะครับเป็นซาสึเกะ เวอร์ชัน เนตรวงแหวนกับสังสาราครับโอ้ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ผมต้องการพอดีเลยนะครับเลยขอส่องก่อนนะครับก่อนที่จะรีวิวในคลิปอื่นนะผมยังไม่แกะนะครับอันนี้เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆเพื่อนๆคลิปถัดไปแล้วกันนะครับก็งานค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างเนียบเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นพลาสติก PVC นะครับความสูงน่าจะประมาณ20กว่าเซนติเมตรสเกลน่าจะประมาณ1:7หรือถึง1:8นะครับราวๆนั้นก็เดี๋ยว อยากจะดูก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะเดี๋ยวอาจจะแทรกคลิปมาให้อย่างที่บอกไปนะครับถือว่าเสี่ยงโชคทั้งจากจับ Ichiban Kuji แค่เบอร์เดียว420 บาท แล้วก็ แถมยังสุ่มด้วยตาที่ต้องการอีกต่างหากและตาสังลักษณ์การเล่นวงแหวนนะครับก็โอเค นะครับก็ประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง BoomSteiger นะครับจะได้มีคลิปอะไรแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ